โรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของชาวไทย คิดเฉลี่ยชั่วโมงละ หก คน และเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเฉลี่ยชั่วโมงละ สิบห้า คน จากสถิติที่ผ่านมามีแนวโน้มการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกปี โรคนี้เกิดได้กับทุกกลุ่มวัย เป็นโรคภัยเงียบซึ่งผู้ป่วยเกิดอาการร้ายแรงได้ทั้งที่ไม่เคยแสดงสัญญาณเตือนมาก่อน สำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง การแพทย์จีนจะเน้นการรักษาที่ต้นเหตุและองค์รวม โดยเน้นใช้หลักการปรับการผลิตไขมันของตับให้เกิดความเหมาะสม เพื่อไม่ให้ตับผลิตคอเลสเตอรอลมากเกินไป และไวเกินไป ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ เพิ่ม เอช ดี แอล เพื่อนำ แอล ดี แอล ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีที่สะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือดเพื่อกำจัดออกจากร่างกาย สลายภาวะเลือดคั่ง ลดความข้นและความหนืดของเซลล์เม็ดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดแรงต้านทานและการแข็งตัวของหลอดเลือด และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี หล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอ โดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนเช่น เท้าเหริน ตั้งกุ้ย ชื่อสาว ชวนชง ไฉหู เหนียวซี เจียเกิง หงฮวา ตี้หวาง จากการศึกษาและทดลองทางคลินิกตามหลักการแพทย์สากลพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัดเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด เนื่องจากสามารถควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้นและแม่นยำ อย่าปล่อยให้โรคหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณและคนที่คุณรัก แก้เร็วดีกว่าต้องเสียใจทีหลังค่ะ หลอดเลือดโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ปราศจากภาวะเลือดคั่ง คุณก็สามารถเริ่มต้นการดูแลตั้งแต่วันนี้ค่ะ สนใจข้อมูลการดูแลรักษาสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีนเพิ่มเติม ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า